สวัสดีค่ะ พบกับเซลอันจากโยรัชดานะคะ วันนี้เราพาพบกับ HONDA JAZZ นะคะ 1.5V Plus ปี 2017 นะคะ ตัวนี้นะคะเราตกแต่งมาด้วย โครเมียมที่ตัดกับสีรถ ผสมกันได้ออกแบบมาอย่างสวยงามนะคะ ส่วนไฟข้างหน้าจะเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นแม็กอลลอยนะคะ 15 นิ้วค่ะ ยางยังไม่หมดสภาพนะคะ ยังเป็นยางที่ใหม่ๆอยู่เลย คันนี้เราออกแบบมาสีรถ กับกระจกด้านข้างและ ที่มือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด จะเป็น รีโมทอัจฉริยะนะคะ ที่ไม่ต้องใช้ในการไขสามารถกดเปิดได้เลยทันทีนะคะ เมื่อเรามีกุญแจค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์และ ไฟถอยหลังนะคะ ที่ส่องสว่างเป็น LED นะคะ มาพร้อมทั้งที่ปัดน้ำฝนข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมข้างในกันเลย นี่ค่ะ ภายในซึ่งแจ๊สจะเป็น รุ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันอยู่แล้วนั่นก็คือภายในกว้างพับเบาะได้อย่างที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เบาะสามารถพับได้อย่างที่เคยแจ้งไป ความกว้างของมันคือไม่เป็นรองรุ่นอื่นเลยนะคะ สำหรับคนที่เปิดหาของสัมภาระข้างหลังเราก็จะมี ไฟข้างหลังให้ด้วยนะคะ เพื่อส่องสว่างในตอนกลางคืนค่ะ ค่ะคันนี้นะคะตกแต่งมาด้วยภายในสีดำ ตัดกับสีโครเมียม สีเงินนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าปัด แบบดิจิตอลนะคะ ที่เป็นสมัยใหม่ สามารถ เห็นชัดกว่าเดิมพวงมาลัยอันนี้ก็จะเป็นติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มลดเสียงปรับเปลี่ยนได้เลย โดยที่เราไม่ต้องจับโทรศัพท์ในขณะเดินทางนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ ส่วนเบาะคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำ การดูแลรักษาก็จะง่ายกว่าเดิมไม่เก็บกลิ่น สามารถทำความสะอาดดูแลได้ง่ายค่ะ ค่ะสำหรับการรีวิววันนี้นะคะแจ๊ส 1.5 V Plus ปี 2017 เราขายแค่เพียง 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไมล์เพียง 60,000 โลเป็นไมล์ที่น้อยมากๆสำหรับรถคันนี้นะคะ การดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาหรือว่าคุณภาพของรถสำหรับใครที่ตามหาแจ๊สอยู่นะคะ ต้องห้ามพลาดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ทาง เพจโยรัชดาหรือว่า YouTube นะคะ ส่วนรถคันนี้ถ้าคนดูมาใน YouTube ในคลิปนี้นะคะ สนใจติดต่อข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อันต้องลาไปกับรถคันนี้แล้วครั้งหน้าจะมารีวิวคันไหนเดี๋ยวติดตามชมได้เลยนะคะ ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ